พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้สายไหมจะมาทำต้มจืดค่ะ ต้มจืดมะระนะคะมะระลูกขาวๆอวบนะคะ1ลูกนะคะ ต้มใส่น่องไก่นะคะน่องไก่4น่องค่ะน่องไก่ทอดกรอบนะคะ แล้วก็มีนางเอกของเราอย่างนะคะ เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมวันนี้เราจะไม่แช่น้ำนะคะ เพราะเรามีเห็ดหอมที่ทอดและปรุงรสไว้แล้วนะคะ เลยไม่ต้องแช่น้ำนะคะ แล้วมีเครื่องที่จะทำ น้ำซุปตรงนี้นะคะ มีผงรสดียี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ1ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนโต๊ะก็คือช้อนที่เราทานข้าวนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีเกลือ1ช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายและน้ำตาลทรายอีก1ช้อนชาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการ ต้มน้ำซุปกันได้แล้วนะคะการ หั่นมะระกันได้แล้วนะคะ ตัดเสร็จแล้วเราก็ใช้อย่างนี้ค่ะ ฟักนะคะ แล้วก็ทำการตัดอีกท่อนหนึ่งค่ะ ทำการหั่นกันให้เสร็จนะคะ ทำการทอดไก่กันก่อนนะคะ กับต้มน้ำซุป ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปทอดได้เลยค่ะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะให้เหลืองเลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ น้ำประมาณ2ชามค่ะ ชามใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ แล้วก็ห่อเครื่องนะคะ ก็ทำการห่อสามเกลอในผ้าขาวบางนี้เนี่ยใส่ต้มเลยนะคะ แล้วก็ เราจะปรุงพวกน้ำตาลพวกอะไรนี้ลงไปเลยนะคะ เทนะคะ เทลงไปให้หมดเลยนะคะ ก็ใส่เกลือค่ะ เกลือที่เตรียมไว้เทไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสที่เตรียมมานะคะ เทลงไปเลยค่ะ มะระใส่ลงไปเลยนะคะ การต้มมะระเนี่ยไม่ให้ขมนะคะ อย่าไปคนเขาบ่อย อย่าไปคนเขาต้มเขาไปเรื่อยๆค่ะ อย่าไปคนหน้าคนหลังปิดฝาเปิดฝาอะไรไม่ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมของเราเนี่ยเทใส่ลงเลยค่ะ ไก่เราก็ทอดได้เหลืองกรอบแล้วนะคะ เหลืองแล้วค่ะ เหลืองกรอบแล้วเราก็ตักขึ้นเลยนะคะ ใส่ต้มรวมกับ มะระได้แล้วนะคะ อันนี้มะระเราก็ ต้มนะคะ เราต้มอย่าไปสนใจเขา อย่าไปคน อย่าไปตักเขา กะว่าเขาสุกดี แล้วเราก็ ถึงค่อยมาดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เปื่อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไก่แล้วก็เคี่ยวไปอีกสักประมาณ 15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอาขึ้นนะคะ เดี๋ยวตักเสร็จแล้วเรามาดูนะคะ ว่าหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ โรยผักชีลงไปเรียบร้อยนะคะ ใส่กระเทียม ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมแห้งๆที่เจียวแห้งโรยไปเลยนะคะ ใส่พริกไทย เป็นไงคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ต้มจืดมะระใส่น่องไก่ทอดกรอบค่ะ แล้วก็มีเห็ดหอมด้วยนะคะ ถ้าหน้าตาน่าทานแล้วช่วยกดแชร์ กดไลค์ ช่วยกด Subscribe และช่วยกดติดตามให้สายไหมด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจหาคลิปใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ และความรู้ที่มีทำคลิปมอบให้เพื่อนอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ